สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะกินเที่ยวออนทัวร์ก็มาถึงที่เลคเฮเว่นเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ เช็คมาที่ประชาสัมพันธ์แล้วก็มาลงรายละเอียดนะครับ แล้วก็เช็คอินได้ บ่าย 2นะครับ อันนี้ผมจะลงไปทานข้าวนะครับ โดยจะมีรถ เหมือนกับรถซาฟารีนะครับ ไปส่งที่ ทานข้าวแล้วก็เป็นลาน สวนน้ำครับ แล้วก็มีกิจกรรมเล่นให้ตรงบริเวณที่เราทานข้าวนะครับ แล้วก็ ดูนะครับบรรยากาศประมาณนี้นะครับ นี่ครับเขาจะให้คูปองมาอย่างนี้เลยครับ มีรายละเอียดตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะชี้แจงทีหลังแล้วก็มี wristband นะครับ2อันครับอันละ200 บาทครับห้ามหายนะครับ เดี๋ยวรอรถ พาไปนะครับ ที่โรงงานนะครับ ไปทานข้าวนะครับ ทานข้าว ในช่วงที่ว่าเรารอเช็คอินเข้านะครับ ก็บ่าย 2ครับเช็คอินเข้าได้นะครับ เหมือนเดิมครับแพเปียกก็4 โมงเย็นกับ5 โมงเย็นนะครับ มี2รอบนะครับ เดี๋ยวพี่ๆเขาก็จะพาไปนะครับ นี่ครับ เรามาถึงก็มาที่จุดประชาสัมพันธ์หรือมาลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือที่จุดลงทะเบียนของบ้านพักด้านบนนะครับ แล้วก็ ที่บ้านแพก็จะมีจุด เช็คอินเข้า อีกที่หนึ่งมี2ที่นะครับ มี2โซนนะครับ โซน บนบกแล้วก็ โซนในน้ำครับ
เราก็เดินทางนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับ ช่วยตัวเองนะครับ ไม่มีทางรีสอร์ทไม่มีร่มให้นะครับ นี่ครับข้างหน้าเลยนะครับ นักท่องเที่ยวก็เดินกันแบบผ่าสายฝนนะครับ ไปชมบรรยากาศกันครับไปเรื่อย ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปโรงอาหารนะครับ แล้วก็สวนน้ำนะครับ แล้วก็ในที่โรงอาหารก็จะมีเกมให้เล่นนะครับ เขาจะมีคูปองให้นะครับ คูปองจะมีทั้งหมด มี คูปองอาหารเที่ยงนะครับ อาหาร เย็นอาหารเช้านะครับ แล้วก็มีคูปองมูลค่า300 บาท300 บาทครับ เพื่อรับประทานอาหารนะ อาหารที่คาเฟ่นะครับ แล้วก็มีคูปองเล่นเกมครับ ให้เราครับ ประมาณ 4-5 ใบครับ เราเล่นเกมนะครับ ก็ การจองเข้าพักก็ราคาต่อคนก็ 1,760 บาทนะครับ เราต้องจองก่อนนะครับ แล้วก็เราก็ต้องจ่ายมัดจำครึ่งหนึ่งนะครับ โอ้ สุดๆครับช่วงนี้ นี่ครับ เป็นแพนะครับ ยื่นมาในเขื่อนเลยนะครับ ก็บรรยากาศก็ชุ่มฉ่ำนะครับเย็นสบายนะครับไม่ร้อน เพราะว่าฝนตกนะครับนี่ครับ ของเล่น เดี๋ยวเราไปดูอาหารกันครับ ว่าเป็นยังไงครับอาหารเที่ยง ส่วนใครที่พักด้านบนนะครับก็จะมีรถซาฟารีนะครับรับส่งนะครับรับส่งไปที่ห้องพักแล้วก็มาลงอาหารแล้วก็สวนน้ำนะครับ อย่างนี้เลยครับ อันนั้นคือน่าจะเป็นบ้านพักที่อยู่ในน้ำนะครับ ฝั่งโน้นเขาที่เห็นนะครับฝั่งโน้น ครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ วันนี้คนเยอะนะครับก็นู่นครับ เป็นไงคนเยอะมากเลยครับโรงอาหารก็คนเยอะนะ ถึงแล้วครับเลคเฮฟเว่น นี่ครับ ครัวแคแสดครับครัวแคแสดนะครับ ฝั่งขวามือก็เป็นคาราโอเกะนะครับเป็นบาร์นะครับนี่ครับเลคบาร์นะครับ ก็นี่ครับประมาณนี้ครับกับข้าวที่มามีขนมจีนแล้วก็ ผัดผักนะครับมียำแล้วก็น้ำพริกหล่นนะครับ แกงจืด เดี๋ยวผมจะไปกินก๋วยเตี๋ยวต่อนะครับเสร็จจากนี้ไม่รู้จะกินได้เปล่านะครับแต่ว่า กะว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวอีกชามหนึ่งครับ ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตทานก่อนนะครับก็บ่าย 2 ตรงนะครับตอนนี้ก็ผมก็ เช็คอินเข้าห้องพักได้เรียบร้อยแล้วครับอันนี้มาห้องพักผมก็ บ้านราชพฤกษ์1ครับเราไปดูข้างในกันครับ โอ้มืดนิดนึงครับแป๊บนึงครับ มี ทีวีนะครับตู้เย็นมีอะไรบ้าง เปิดแอดเข้ามา เต็มที่ครับน้ำ2 ขวดนะครับ พาคุณหนูที่นั่ง ในตู้ ก็ เครื่องสำอาง ที่นอนประมาณนี้ครับ โอเคอยู่นะครับ มีขนมนะครับ ตู้เสื้อผ้า ไปดูห้องน้ำครับไดร์เป่าผมครับนิดนึง เป็นชักโครกครับ ชักโครกก็ สบู่แชมพูนะนี่ ห้องอาบน้ำครับเครื่องทำน้ำอุ่น ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ถือว่าดีครับไม่อับนะครับโอเคนะครับห้อง สะอาดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอไป เล่นของเล่นกันนะครับ สวนน้ำสถานีต่อไป
ครับผมนี่ก็เป็นสวนน้ำนะครับของ เลคเฮเว่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้คือลานเล่นน้ำนะครับ นี่ครับ ของเล่นเขาเยอะนะครับ น้ำก็ถือว่าสะอาดอยู่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ฝนตกครับยังไม่มีใครเล่นนะครับ ของเล่นเยอะนะครับ เราให้ดูบรรยากาศไปก่อนครับสวนน้ำของเลคเฮเว่นนะครับ นี่ครับสไลเดอร์สูงๆครับ ใครที่ชอบ ความสูง ท้าทายก็ตัวนี้เลยครับ ก็ สวนน้ำก็ประมาณนี้นะครับ ที่กาญจนบุรีครับ lake heaven นะครับ เราเจอกันครับช่วงฝนหยุดตกนะครับเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ
ลูกค้าทุกคนรอสักครู่นะฮะอย่าเพิ่งปล่อยตัวนะครับ ลูกค้าด้านล่างไว้นะฝั่งด้านหน้าได้เลยนะครับ
ครับตรงนี้ก็เป็นสไลเดอร์ที่สูงที่สุดของเลคเฮเว่นนะ
ขณะลงนะครับเหยียดขาชิดนะครับเอามือกดอกนะครับไม่กางแขนกางขานะครับ
มีเจ้าที่
เดี๋ยวจะปล่อยพร้อมกันซ้ายขวานะครับซ้ายขวาพร้อม 3 2 1มาครับ
ก่อนเล่นต้องมีเจ้าที่ควบคุมและ จัดระเบียบนะครับนี่ครับตัวนี้สูงที่สุดนะครับนี่ครับโอ้สนุกสนานครับ นี่เป็น ของเล่นที่ถือว่าเป็น จุดเด่นของเลคเฮเว่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ของเล่นเยอะนะครับของเล่นเยอะเลยนะครับ ตอนนี้กำลังเล่นกันนะครับ เด็กๆก็ชอบนะอันนี้ของเด็กๆนะครับ นี่สำหรับเด็กๆนะครับ สนุกสนาน อันนี้นะครับ เด็กๆชอบนะครับ เราไปดูอีกมุมหนึ่งครับ อีกคนอีกคนอีกคนครับ <laughs> สุดยอด
โอ้ยพ่อเรานี่
ของเล่นครับของเล่นเฮเว่นนะครับประมาณนี้นะครับ ของเล่นเยอะครับ ของเล่นก็ประมาณนี้นะครับ
นี้ก็ดูบรรยากาศล่องแพไปก่อนนะครับ
ก็ อันนี้ก็แนะนำอาหารค่ำนะครับตอนนี้ก็ผมตักมาแล้วนะครับเนื่องจากคนเยอะผมก็เลยไม่ได้เดินไปเหมือนตอนเช้านะครับ ก็ อาหารค่ำ มี คอหมูย่างครับ น้ำตกครับน้ำตกคอหมูย่างครับนี่ครับ มีผัดผักนะครับ ไก่ย่างนะครับน้ำพริกแล้วก็ ต้มยำแล้วก็จับฉ่ายนะครับก็กินไปแล้วนะครับแต่ว่าอาหารก็ประมาณนี้แหละครับ ส่วนรสชาติเดี๋ยวชิมอีกทีนะครับเนื่องจากว่า หิว ก็เลยกินก่อนนะครับก็คนเยอะครับ เดี๋ยวจะทดลองรสชาตินะครับ นี่ครับคอหมูย่างครับไฮไลท์วันนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาต ชิมรสชาติก่อนครับเดี๋ยวจะบอกว่ารสชาติเป็นไงบ้างครับ ก็เราก็มาชิมรสชาติเลยครับ นี่น้ำตกคอหมูย่างครับรสชาติเป็นไงครับดู ได้ครับ อร่อยครับ อันนี้ก็เป็นต้มยำปลาครับ ต้มยำปลาอร่อยนะครับแต่ว่าเขาเป็นทางออก รสชาติไม่จัดเท่าไหร่แต่รสชาติดีครับดีอยู่ แล้วก็ไก่ย่าง ไก่ย่างผัดผักเอามาฟังดีกว่า อร่อยเลยครับอร่อย ก็อาหารของเลคเฮเว่นก็ตอนเย็นก็มี คอหมูย่างน้ำตกคอหมูย่างผัดผักแล้วก็ ต้มยำปลานะครับแล้วก็จับฉ่ายน้ำพริกแล้วก็ไก่ย่างนะครับ ก็อาหารประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่จะมาเที่ยว เลคเฮเว่นที่กาญจนบุรีก็อาหารแนะนำอาหารประมาณนี้นะครับ ก็ ที่เด่นๆนะครับก็เป็นน้ำตกคอหมูย่างครับที่จะเห็นแบบว่ารสชาติใช้ได้นะครับใช้ได้แล้วก็ ทั่วไปก็เป็นแบบกลางครับถือว่ารสชาติดีครับแต่ว่าไม่จัดนะครับก็ ใครมาเที่ยวก็แนะนำนะครับแล้วก็การที่ว่าเราไปเที่ยวแพเปียกนะก็สนุกสนานนะครับเขามีดนตรีที่หนักแน่นนะครับแน่นอนนะครับสนุกสนานนะครับ ก็แล้วก็สวนน้ำเขาดีนะครับก็ของเล่นเยอะนะครับของเล่นเยอะมากนะครับเดี๋ยว ยังไงก็ สถานีต่อไปก็เป็นน้ำตกห้วยขมิ้นนะครับ แต่ละที่มันมีจุดเด่นแต่ละที่นะครับเราก็เลือกมาเองนะครับอย่างเช่น ไทรโยคมันตารีสอร์ทก็ได้วิวสวยนะบรรยากาศดีโซนดีครับ ก็เลคเฮเว่นก็สวนน้ำแล้วที่พักอะไรก็โอเคนะครับแล้วก็ดูในคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับเดี๋ยว ตอนเช้าจะมา พาไปชมบรรยากาศ ยามเช้าว่าเป็นยังไงแล้วก็อาหารเช้าอีกทีนึงแล้วก็ จะเดินทางไปน้ำตกห้วยขมิ้นนะครับ ก็ขออนุญาตทานก่อนนะครับ
ทานอาหารเรียบร้อยเราก็มาเล่นเกมต่อกันเลยครับ
ครับผมเวลาช่วงเช้าก็เหมือนเดิมครับกับข้าว เหมือนทุกที่นะครับอันนี้เป็นข้าวเปล่านะครับ อันนี้ เป็นฮอทดอก เป็นแฮมนะครับ อันนี้ไข่ยำไข่ครับ ยำไข่ต้ม นี่ครับ น้ำจิ้มนะครับ อันนี้น่าจะเป็น เครื่องปรุงนะ ประมาณนี้นะครับข้าว เขาเติมตลอดนะครับที่ว่างๆอยู่แต่เขามาเติมนะครับ นี่ผัดถั่วงอก นี่ผัดผักบุ้งครับ ที่ตรงนู้นครับ เป็นข้าวต้มนะครับ ต้ม ครับนี่ข้าวต้มนะครับ มาดูอย่างอื่นดูครับ เป็นทอดไข่ครับ ทอดไข่ไข่ดาว กำลังทำกันอยู่เลยครับ ทำสดๆ เกี่ยวกับเครื่องปรุงครับ อันนี้อะไร อ๋อต้มเลือดหมูครับนี่ต้มเลือดหมู ต้มเลือดหมู อันนี้เป็น ปลาท่องโกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสลัดนะครับ ท้ายเลยผลไม้ครับขาดไม่ได้ ประมาณนี้ครับกับข้าวเช้าของเลคเฮฟเว่นนะครับ ส่วนน้ำดื่มนะครับน้ำดื่ม อันนี้ก็เป็น กาแฟนะครับ กาแฟขนมปังปิ้งนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณครับผมก็จากที่ผมทานอาหารเช้ามาแล้วก็มาที่คาเฟ่ครับเพื่อใช้คูปองนะ ได้300 บาทครับ300 บาทต่อคนนะครับ แล้วก็ผมจะสรุปนะครับคือ ผมจองที่พักนะครับในราคา 1,760 บาทนะครับ แล้วก็จะเข้ามาเช็คอินเวลา บ่ายสองบ่ายสองของวันที่เราจองนะครับ เราก็จะได้คูปองนะคูปองเล่นเกมนะ5 ใบเราไปเล่นเกมได้แล้วก็บัตร ทานข้าว เที่ยง เช้า แล้วก็เย็นครับ เราก็ บัตรคูปองคาเฟ่300 บาทนะครับ ได้ประมาณนี้ครับแล้วก็มาผมก็มาที่คาเฟ่ครับ สถานีสุดท้ายนะก่อนที่ผมจะเช็คเอาท์ครับเช็คเอาท์ออก5 โมงเช้านะครับ แล้วก็ นี่ครับคูปอง300 บาทนะเราใช้ ซื้อของอยู่ในเมนูนี้นะครับ เราค่าเราสั่งเกินแล้วก็สามารถที่จะ จ่ายเงินเพิ่มเองได้นะครับ ก็ผมสั่งเรียบร้อยรอรับนะครับพอพนักงานทำเสร็จนะครับเขาจะมีตัวนี้มาให้เราเมื่อเขาทำเสร็จแล้วตัวนี้จะสั่นเราก็ไปรับของแล้วก็ เราก็บอกพนักงานว่าเราจะกินที่นี่หรือเราจะเอากลับบ้านนะครับเขาจะจัดให้นะครับ ก็ทริปนี้ก็น่าจะจบนะครับจบตรงคาเฟ่นะ เลคเฮฟเว่นครับในราคา 1,760 บาท เครื่องเล่นเยอะนะครับที่เลคเฮฟเว่น เดี๋ยวสถานีต่อไปเจอกันที่ น้ำตกห้วยขมิ้นนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดติดตามผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ กินเที่ยวออนทัวร์ขอสวัสดีครับ